จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 28 มกราก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้ง 3 นอย ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้า แต่ก่อนที่เฮาจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของฮานอยที่เฮาให้ไป วันที่ 27 มกราเนาะจ้ะ ว่าผลทั้ง 3 นอยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลนอยแรกก่อนเนาะจ้ะ ของนอยพิเศษ เฮาก็ให้ไป ฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 236 ล่างออก 95 จ้ะ สำหรับนอยพิเศษเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลนอยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับผลนอยปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับนอยปกติเฮาก็ให้ไปฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 440 ล่างออก 51 จ้ะ สำหรับนอยปกติเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็เบิ่งผลนอยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับผลนอย VIP ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับนอย VIP เฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟัน 0 วิ่งรูด 1 กับ 0 ผลที่ออกมาบนออก 606 ล่างออก 96 จ้ะ เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ ก็เข้าบนกันไปเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 28 มกราเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า เฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ 28 มกราเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง 3 นอยคือเก่า ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ ก็มาเบิ่งแนวทางของนอยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น1กับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1วิ่งรูดก็ให้2กับ1ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้1 2 1 3 1 4 1 5จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้2 5 2 6 2 7 2 8จ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น7กับเด่น8ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน7วิ่งรูดก็ให้8กับ7ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้7 5 7 6 7 7 7 8จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้8 0 8 1 8 2 8 3จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า ก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอย VIP เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้2 4 2 5 26 27จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้34 35 36 37จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ 18 มกราไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า